ศิลปินภูไท ศิลปินภูไท ศิลปินภูไท
ลม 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 สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ มาฮอดแล้วครับ เยี่ยมยามถามข่าว บริษัทโรสมีเดียครับ โรสมีเดียเด้อพี่น้องครับ ทีมงานศิลปินภูไท ผมวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ ครับ มาฮอดกรุงเทพฯ แล้ว อากาศคือบ้านเฮาอยู่ครับ คันมืดฟ้ามัวดินมากะลม ลมคักลมมาแฮงครับ ลม ลม ลมปั้นดินทรายมาทาง สิพาพี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งในสตูใหญ่นะครับ ของบริษัทโรสมีเดียนะครับ ทีมงานนำมาฮอดแล้ว ศิลปินภูไทมาฮอดแล้ว รถจอดแค่ลายแล้ว ขอพรครับ ขอพรจากเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทาง นี่คือบริษัทโรสมีเดียนะครับ ฝนตกครับผม มืดฟ้ามัวดิน คือกันกับคำม่วง คันมืดมากสิก็ลมมาโลดครับ ไปไหน อากาศดีครับ อากาศดีมากๆ เลยครับ มื้อนี้อากาศดีแฮง สุดยอดจริงๆ ครับ คันสวนเพิ่นต้นหมากใหญ่เนี่ย ต้นไม้ใหญ่เนี่ย สิดีให้ครับ มีสุหมาก มังคุดก็มี หมากม่วงก็มีครับ บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ บริษัทโรสมีเดีย ห้องน้ำครับตรงนี้ ห้องน้ำสบายแล้วครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงครับเนี่ย ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงครับ สบายมากเลย ลมนี้ บ้านพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งครัว นี่รถเฮาครับ สองคันนี่ รถเฮาครับ สองคันเนี่ย ครับ ทีมงานเฮาเข้าไปอยู่ข้างในเบิดแล้ว ตัวนี้คืออาจารย์มือคีย์บอร์ดครับ สองท่านกำลังขนของเข้าไป ครับ คือจ่อยแต่เหรอ <laughs> มาทางนี้ครับ ตรงนี้ครัวครับ ขนมาจากบ้าน นี่ตรงนี้ครัวครับ มีเอาอาหาร อันนี้นางเอกครับ นางเอกกำลังตำบักหุ่งครับ นางเอกนกนะครับ ครับ อันนี้พี่น้อง มาเบิ่งได้เลย ไปอยู่ซิเลอร์ก็มีครับ ผมวีรพงษ์แกงครับ แกงหวาย เสื้อเห็ดขาว เสื้อผักหวาน เสื้อข่าอ่อน แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บแหน่ แซ่บแฮงครับ สิมาซิมให้เบิ่งเด้อครับ ล้างสิก่อนเนาะ เพิ่นตำบักหุ่งครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โคครับ โค นึ่งข้าวใหม่บ่นี่ นี่ครับ ครับ นี่ดิ เอาไว้เถอะผมมารุ่นครับ นี่ดิ แซ่บ แซ่บพี่น้อง อันนี้มีเห็ด เห็ดกับหวาย อันนี้ผักหวานครับ ผักหวานกินอ้างก้นซะก่อน แซ่บเท่าไหร่ แซ่บ แซ่บครับ แกงผักหวานครับ อันนี้กินผักหวาน เมื่อกี้กินอันเห็ดกับหวาย แซ่บครับ จังสิ จังสิ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ สิตักไปให้อมแอมกินได้ป่ะทีนี้ เอาแม่เอ้ย กินบ่แกงผักหวานนี่ ถ้วยละ 500 เด้อลูก เอาบ่ เออ อมแอมบ่ปากเลยครับ อะไร ยามใดเขาเจ้าสิมา เขาจะไปซื้อของ ฮะ ครับ ย้อนมันเป็นหยังคือแซ่บบาดนี้ สิเว้าสู่พี่น้องฟัง พี่น้องปฏิเว้าความนั้นความนี้ ให้ผมเป็นอากาศ ให้ผมเป็นดิน ให้ผมเป็นภูเขาเลย แกงผมนี่แกงหยังกะซ่างตอนนี้เวลานี้ แกงของวีรพงษ์นี่ ผมจะใส่แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว น้ำปลาร้าตราวีรพงษ์นี่ บ่ได้ใส่ชูรส บ่ได้ใส่น้ำปลา บ่ได้ใส่เกลือ ใส่อย่างเดียว สุดแซ่บสุดอร่อย แซ่บสุดแซ่บก็แม่นอันนี้ครับ อ่อมแกง อ่อมหวายนี่นะ สุดแซ่บตั้งเสียนี่ อันนี้เนี่ย จังซี่ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว แม่บ้านตำบักถั่ว ตำบักถั่วก็ไปกินเมื่อกี้นี่ แม่น้อยตำ เราถามว่าเจ้าใส่หยังไงยาย ใส่แต่น้ำปลา ใส่แต่น้ำปลาร้าแล้วปะนะ แซ่บ แซ่บ บอกว่ามันขายหน้าเมียเจ้าของ เราเห็นเรากินบ่แซ่บ แต่เก่าเราเห็นเรากินเค็ม เรามักลวงน้ำปลา ครับ อยู่ในห้ายไว้ครับ ตั้งแต่คู่มื้อนี่ เราใส่อันนี้ใส่หลายกะนัว นัวคือเก่า แซ่บคือเก่า เลยบ่มีเค็ม เราบ่ค่อยเฮ็ดกินแล้วกินเค็มแต่คู่มื้อนี่ เพราะว่าเราเอาใส่น้ำปลาร้าตัวนี้ ผมเฮ็ดก็ใส่แต่อันนี้ครับ แซ่บครับ แซ่บถึงใจ แซ่บคักแซ่บแน่ครับ นี่ อีน้องนกนี่ จะตำบักหุ่งนี่ อีน้องนกบ่ต้องใส่น้ำปลา บ่ต้องใส่ชูรส น้องนกใส่แต่ปลาร้ากับลุงนี่ ลองเบิ่งว่าคันมันบ่แซ่บปุ๊บ ลุงแซ่ทับหำเลย ครับ นี่แซ่บสุดแซ่บ โทรศัพท์มา เดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ รับโทรศัพท์จักบาทก่อน ผู้ใดโทรมายามคนไลฟ์สด บ้า เฮ้ย ครับผม คุยได้อยู่ครับ อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละครับผม ครับผม ห่วย <laughs> มันก็สิบ่ได้ลำอยู่บ่ <laughs> เอา 18 จะได้กันวันที่ 3 บ่เป็นสัญญา เอา 28 ใส่บัตรที่นี่
อันนี้จะเป็นทีมงานอาจารย์นักดนตรี กำลังสางผม
ห้องสาวโสด
ห้องสาวโสด
ห้องสาวโสด ห้องพักสาวโสดห้องอุ้มห้องคืออย่างนี้
ห้องสาวโสดก็จะประมาณนี้ค่ะ เบื้องหลังความงาม ต้องมีอัน บาดแผล นางนกต้องมีบาดแผล
ก็ซื้อมาแล้วเนี่ยวิกผม
เอาอันขั้นใส่พ่อสามเทือได้ดิ
กระซ้ำนะมัน
อันเทือล่าสุดอันให้น้องแพรไปใส่งานน่ะ
มันห่าง
มันมีวีจะเทืออยู่
มันก็ยืดตรง
ตรงได้บ่ฮะ เป็นมันเป็น
ศิลปินภูไทย ศิลปินภูไทย